สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังน้ำหวานครับผมพ่อแม่พี่น้องครับผม ส่ำเก่าครับผมพี่น้อง เวลาส่ำเก่าครับ 4 โมงแลง 5 โมงแลงครับผม พาน้องน้ำหวานไปเล่นน้ำครับผม ไป ย่างไป ย่างไปเร็วลูก ไป ไปเฮ้ย มาเนี่ย มา มา มาเลย มา มา โอ้ ว้าย มาเจอพังพี่ดาวครับผม พังพี่ดาวเพิ่นก็ย้ายมาแต่เพิ่นก็ไปเลี้ยงครับผม อยู่สตึกครับ เบนมาเบน
สวัสดีครับ พังน้ำหวานครับ
สวัสดีครับผม พังพี่ดาวครับผม ป่วนสำรองเพิ่นครับ เพิ่นก็ได้อาบน้ำมาแล้วครับผม มา มา มาเลยมา สูงครับผม พังพี่ดาวอีก สูงกว่าพังน้ำหวานครับ มา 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 ตอนนี้ครับ ฝนเริ่มครึ้มมาแล้วครับผม ที่แม่น้ำมูลครับ มาเร็ว มา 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 ตอนนี้เพิ่นเห็นพังพี่ดาวเนี่ย เพิ่นก็สิเรียกยากนิดนึงครับผม เพราะว่าเพิ่นเคยอยู่นำกันแล้วเพิ่นอันนี้ครับผม บ่อยากหนีจากกัน ลมก็แฮงครับผม แวะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับผม แวะอย่างเดียวครับ สงสัยบ่ค่อยหิวน้ำครับผมมื้อนี้ เพราะว่าได้กินต้นกล้วยหลายครับผม ต้นกล้วยเพิ่นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้ไปตัดเอามื้อเช้าครับ เบนมา เบนมา ไปยังพุ่น มาเร็วๆ บ่อยากเล่นน้ำบ่ มา มา เห็นสับปะรดเก็บกินครับผม ลมแห้งครับ มาเร็วมานี่เร็วมามามา มามา เบนมาเบนมา ครับลงเล่นน้ำฮอต ทาลงน้ำแล้วครับ มา ดินทรายครับผม ดินทรายครับ มามา โอ้ย เบาๆครับน้ำหวานครับ เดินเบาๆครับ วัวครับผม วัวเพิ่นมาเลี้ยงครับ วัวกับช้างเพิ่นเลี้ยงนำกัน เลี้ยงชีวิตบ้านๆครับผม เลี้ยงช้างแบบบ้านๆครับผม มีแนวให้เบิ่งหลายอย่างหลายแนวครับผมอยู่ ข้างฝั่งมูลครับ เอาอย่าฝ่าลงไป ตัก น้ำครับผม เล่นน้ำมันครับผมคอยกินครับ ถ้าบ่เย็นบ่กินน้ำครับ ถอย ถอยมาถอย ตอนนี้ก็สิรอควานครับผมบ่ทันกล้าเล่นครับ ครับผม ต่อไปนี้ก็สิเอาน้ำหวานลงน้ำแล้วครับผมฝากกดติดตามช่องพังน้ำหวานเด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พังน้ำหวานกับคนลอยเด้อครับผม สวัสดีครับ